ครับพามาเบิ่งระบบให้น้ำให้ปุ๋ยของทั้งสวนลุงเหลิมเนาะครับมื้อนี้ยังใส่เป็นระบบเก่าครับเป็นการระบบให้น้ำโดยบ่ได้ใส่ปั๊ม บ่ได้ใส่เครื่องปั่นนะครับ นี่ครับคือวาล์วให้ปุ๋ย พอเราเปิด วาล์วปุ๋ยก็สิแล่นลงน้ำท่อนะครับจากถังที่เห็นเมื่อกี้เนาะครับถังสีดำวาล์วสีแดงนี่สิเป็นวาล์วสำหรับให้น้ำในบ่อปลาเนาะครับ บ่อที่ทั้งสวนลุงเหลิมได้เลี้ยงปลาไว้ อีกวาล์ว ใหญ่ตัวนี้สิเป็นวาล์วที่สิเปิดน้ำลงไปข้างล่างเนาะครับ ให้กับบ่อปลาข้างล่างหรือว่า เวลาเฮาสิรดน้ำผักหรือว่ารดน้ำ ข้าวโพดก็ให้ไปกับระบบท่อนะครับ นี่ครับถังที่ให้ปุ๋ยสิตั้งอยู่คูสาที่เป็นที่สูงเนาะครับ พอเฮาเปิดน้ำก็สิ ไหลลงไปตามท่อนะครับ ซึ่งระบบนี้ทั้งสวนลุงเหลิมได้ใส่มาก็ปีกว่าๆเนาะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจครับ ประสบความสำเร็จอย่างดีครับท่อเฮาก็สิวางมานี่ครับขนาบมากับบ่อเลี้ยงปลา ที่ลุงเหลิมได้ขุดไว้ครับ ฝังไปใต้ดินนะครับ แล้วก็มาโผล่ขึ้นตรงนี้เพื่อที่สิ ติดวาล์วให้กับเวลาเฮาสิ เติมน้ำให้กับบ่อเลี้ยงปลาเนาะครับ 2-3 บ่อที่อยู่ข้างล่างโดยการบ่ ได้ใส่ปั๊มครับ สำหรับระบบน้ำหยดก็สิอยู่ข้างล่างพุ่นเนาะครับมองเห็นเขียวๆไกลๆพุ่น สิเป็นส่วนที่ ทั้งสวนลุงเหลิมได้ปลูกข้าวโพดปลูกแตงกวาปลูกถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ถั่วลิสง ที่อยู่ข้างล่างพุ่นครับ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งข้างล่างกันครับว่าน้ำหยดที่บ่ได้ใส่ปั๊มแรงดันเขาสิ ออกให้เขาดีส่ำใดครับท่อที่เขาส่งน้ำนี่สิเป็นท่อขนาด2นิ้วครับ ที่ใส่มาได้ปีกว่าๆแล้วและสายน้ำหยดก็เป็นสายน้ำหยดเก่าครับ ที่ทั้งสวนลุงเหลิมใส่มาปีกว่าๆคือกันครับ ตรงข้างล่างนี่ก็สิเป็นถั่วลิสงนะครับที่ปลูกได้ ก็รวมๆเดือนแล้วครับ แต่ติดหนาวต้นก็สิบ่เติบโตเท่าที่ ตามความต้องการครับ นี่ครับหลังจากที่เราให้น้ำไปประมาณ20นาทีแล้วนะครับการหยดของน้ำก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับถึงสิบ่หยดแห้งคือเราใส่ปั๊มแรงดันแต่ว่า เราก็บ่ได้สิ้นเปลืองค่าไฟค่าน้ำมันเนาะครับ นี่คือข้าวโพดที่ทั้งลุงเหลิมปลูกได้20มื้อแล้วครับ คุณครับ เห็นว่าครับตรงต้นไม้ใหญ่พุ่นก็คือสระที่ เป็นสระเก็บน้ำของลุงเหลิมนะครับก็อยู่ไกล ในระดับที่ รวมๆ200 เมตรครับ ครับเดี๋ยวทั้งลุงเหลิมสิพากลับไปเบิ่งถังให้ปุ๋ยนะครับ ว่าหลังจากที่เราให้น้ำไปผ่านไป 20 นาทีแล้ว ปุ๋ยสิเป็นจั่งใดครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ เขาก็สิได้ยุบตัวลงจนสิหมดแล้วครับคาดว่าประมาณ 30 นาทีปุ๋ยของเราก็คงสิหมดครับ การวางแผนในการลดต้นทุนบ่ว่าสิลดต้นทุนแบบใดเนาะครับในการทำเกษตรเนี่ยเราเพิ่มพูนผลกำไรมากขึ้นครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับ